สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันนะครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับในเกมวันพุธที่ 30 กรกฎาคม 2568 นะครับก็มีข้อมูลของฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันมาฝากกัน 1 คู่นะครับผมวันนี้ครับเราจะไปที่เกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบ 2 นัด 2 นะครับในเวลา 1:00 นครับมาคาบี้เทลอาวีฟเจอกับปาฟอสนะครับผม ในเลกแรกครับที่บ้านของปาฟอสจบลงด้วยผลเสมอกันไป1-1ครับเกมนี้ก็ต้องมาตัดสินกันนะครับว่า ใครจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้โดยโจทย์ในวันนี้ครับก็ให้มาคาบี้เทลอาวีฟนะครับเหนือกว่าบังคับชนะนะครับมองว่าคู่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะออกเบียดนะครับสูสีใกล้เคียงกันนะครับน่าจะผัดกันลุกผัดกันรับทันกันเลยทีเดียวนะครับโอกาสที่จะเจ้าอีก1เกมนะครับผมมองว่าเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับคู่นี้ครับโอกาสเสมอสูงมากครับคู่นี้ขอเลิกเชียร์ทีมเยือนว่าจะต้องยื้อจนต่อเวลาพิเศษครับขอเชียร์ที่ปาฟอสครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันพุธที่ 30 กรกฎาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่นะครับตัวเดียวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบ 2 นัดที่ 2 ครับเป็นคู่ของเฟเรนวารอสจากฮังการีนะครับพบกับโนอาจากอาร์เมเนียนะครับ เกมแรกเนี่ย เฟเรนวารอสเนี่ยบุกไปชนะโนอาก่อนนะครับ2-1 นัดนี้ เล่นในถิ่น ก็ยังได้เปรียบโนอาพอสมควรนะครับชื่อชั้นศักยภาพของเฟเรนวารอสเนี่ย ยังเหนือกว่า โนอาค่อนข้างเยอะแล้วก็เฟเรนวารอสเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นในถิ่นได้ค่อนข้างดีขณะที่โนอาเองไม่มีทางเลือกนะครับต้องเปิดเกมแรกเพราะนัดแรกเนี่ยแพ้มาก่อนนัดนี้ ต้องชนะสถานเดียวนะครับถึงจะมีลุ้นเข้ารอบนะครับแต่ดูแล้วด้วยศักยภาพและก็ตัวผู้เล่นของทางด้านโนอาเนี่ย ยังเป็นรองเฟเรนวารอสค่อนข้างเยอะนะครับตามโจทย์เองเนี่ยเฟเรนวารอสเองก็ยังดูเหนือกว่า ก็ต้องยิง2เม็ดสถานเดียวแต่ผมยังดูว่าเฟเรนวารอสก็ยังแข็งแกร่งอยู่นัดนี้2เม็ด น่าจะมีครับคู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่ เฟเรนวารอสจากฮังการีครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆมอนเซนทุกท่านนะครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นที่ศึกบอลถ้วยของบราซิลนะครับ เป็นการแข่งขันในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกครับ เกมคู่ระหว่างคูไซโลพบกับทาง CRB นะครับ ลงสนามเวลา 5:30 น.
ซึ่งคูไซโลเนี่ยเป็นทีมจากลีกสูงสุดนะครับส่วน CRB เป็นทีมจากลีกรองผลงาน 5 เกมที่ผ่านมาครับคูไซโลชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับส่วน CRB เนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 ครับย้อนดูสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับเจอกันมา 5 ครั้งเป็นคูไซโลชนะ 2 ครั้ง CRB ชนะ 1 ครั้งแล้วก็จบด้วยการเสมอกัน 2 ครั้งนะครับล่าสุดเจอกันในปี 2022 ก็เป็นคูเซโลชนะเย่าเยือนครับด้วยสกอร์ 2-0 กับความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้เนี่ยตามเงื่อนไขก็ให้ทางคูเซโลบังคับชนะ 2 ประตูสถานเดียวนะครับก็ดูแล้วมีโอกาสนะครับมาตรฐานทีมเหนือกว่าเยอะนะครับแถมฟอร์มการเล่นชั่วโมงนี้ก็แข็งแกร่งครับในบ้านเนี่ยคือจุดแข็งเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าพลาดครับโอกาสชนะขาดมีสูงคู่นี้ก็เลือกไปที่คูไซโลครับ
สวัสดีครับ เจอกันในวันนี้ครับ ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนัดตัดสินนะครับ เกมที่2ฮะการแข่งขันคู่ระหว่างลูโดโกเรตราสกาสครับ เจอกับริเยกาก่อนแมตช์การแข่งขันเป็นลูโดโกเรตที่ดูดีกว่าครับ ชนะ 1 ประตูมีความสุขทันที หรือถ้าเกิดเสมอกันอาจจะเจ็บนิดๆหน่อยๆ ก็อยู่ที่เงื่อนไขก่อนแมตช์การแข่งขันนะครับ แต่จะเป็นลูโดโกเรตที่เหนือกว่าครับ ไม่มากก็น้อยฮะลูโดโกเรตจากบัลแกเรียนะครับ ส่วนริเยกาเนี่ยจากโครเอเชียครับเรื่องมาตรฐานบอลก็ต้องยอมรับว่ามันสูสี เห็นจากเกมนัดแรกเลยนะครับที่เสมอกันมา0-0อย่างไรก็ตามวันนี้ไปเตะบ้านลูโดโกเรตยังไงเจ้าถิ่นก็ได้เปรียบครับผมชื่อชั้นเนี่ยเอาจริงก็คมกว่าด้วยเพราะถึงแม้มาตรฐานบอลลีกจะใกล้เคียงกันแต่ชื่อชั้นของสโมสรลูโดโกเรตถือเป็นทีมยักษ์ใหญ่นะครับที่เชี่ยวกรากมีชั่วโมงบินกับการเล่นฟุตบอลยุโรปต่อเนื่องครับตรงข้ามกับริเยก้านะครับพวกเขาไม่ใช่พวกโครเอเชียซาเกร็บอะไรแบบนั้นที่จะเป็นขาประจำในฟุตบอลยุโรปฉะนั้นเนี่ยดีกรีอะไรต่างๆยังเป็นรองผมคิดว่าวันนี้อย่างแย่สุดเลยนะครับเจ้าถิ่นเสมอครับและถ้าจะมีผู้ชนะขอมองไปที่ทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับลูโดโกเรตว่าจะทำได้สำเร็จครับมองไปที่ลูโดโกเรตว่าจะทำได้ดีในวันนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดของพวกเราครับมีความสุขและเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันสวัสดีครับ